หน้า 279 ตั้งแต่ Khihīnaṃ alābhāyāti ādīsu tattha yathālābhaṃ na labhanti evaṃ เป็นต้นไป บรรดาองค์เหล่านั้นมีคำว่า Khihīnaṃ alābhāya เป็นต้น ความว่า คฤหัสถ์ทั้งหลายไม่ได้ลาภด้วยประการใด เมื่อภิกษุขวนขวายคือพยายามด้วยประการนั้น ชื่อว่าขวนขวายเพื่อมิใช่ลาภ ในอนัตถะเป็นต้นก็นัยนี้ บรรดาคำเหล่านั้นคำเสียประโยชน์ชื่อว่าอนัตถะ บทว่า นัตถายะได้แก่เพื่อความเสียประโยชน์ ความอยู่ในที่นั้นไม่ได้ชื่อว่าความอยู่ไม่ได้ ข้อว่า Khihīnaṃ buddhassa āvaṇṇaṃ มีความว่ากล่าวติพระพุทธเจ้าในสำนักคฤหัสถ์ ข้อว่า Dhammikaṃ paṭisavaṃ na saccāpeti มีความว่าความลับจะเป็นจริงได้ด้วยประการใด เธอไม่ทำด้วยประการนั้น คือรับการจำพรรษาแล้วไม่ไป หรือไม่ทำกรรมเห็นป่านนั้นอย่างอื่น คำว่า Pañcanaṃ bhikkhave เป็นต้น พระผู้มีพระภาคตรัสเพื่อแสดงข้อที่ภิกษุผู้ควรแก่กรรมแม้ด้วยองค์อันเดียว คำที่เหลือในเรื่องนี้มีความตื้นและมีนัยดังกล่าวแล้วในตัชชนียกรรมทั้งนั้น วินิจฉัยในเรื่องพระฉันนะพึงทราบดังนี้ คำว่า Āvāsaparamparāñca bhikkhave saṃsattha มีความว่า และท่านทั้งหลายจงบอกในอาวาสทั้งปวง ในบทว่า Bandhanakārako เป็นต้นมีวินิจฉัยว่า สงฆ์พึงยกอาบัติที่ต้อง เพราะปัจจัยมีความบาดหมางเป็นต้น กระทำกรรมเพราะไม่เห็นอาบัตินั้นนั่นแล ติกะทั้งหลายมีประการดังกล่าวแล้วเหมือนกัน แต่ความประพฤติชอบในเรื่องพระฉันนะนี้มีวัตร 43 ข้อ บรรดาวัตรเหล่านั้น ข้อว่า Na anuddhaṃ setabbo ได้แก่ไม่พึงโจทภิกษุอื่น ข้อว่า Na bhikkhu bhikkhūhi ได้แก่ไม่พึงยุภิกษุอื่นกับภิกษุอื่นให้แตกกัน ข้อว่า Na khihithajo ได้แก่ไม่พึงทรงผ้าขาว ผ้าไม่ได้ตัดชาย และผ้ามีลายดอกไม้ ข้อว่า Na tittiyadhajo ได้แก่ไม่พึงทรงผ้าคากรองเป็นต้น ข้อว่า Na āsādetabbo ได้แก่ไม่พึงรุกรานภิกษุอื่น สอง บทว่า Anto vā bahī vā ได้แก่จากข้างในก็ดี จากข้างนอกก็ดี แห่งกุฏิที่อยู่ สามบทมีบทว่า Na tittiyā เป็นต้น ตื้นทั้งนั้น ข้าพเจ้าจักพรรณนาบทที่เหลือทั้งหมดในปาริวาสิกขันธกะ คำที่เหลือมีนัยดังกล่าวแล้วในตัชชนียกรรมนั่นแล อุกเขปนียกรรมในเพราะไม่ทำคืนอาบัติ คล้ายกับอุกเขปนียกรรมในเพราะไม่เห็นอาบัตินี้แล